สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ย่างเลาะไปเลาะมาพี่น้อง ลงมาท่งนาน้อย อันนั้นจุนนจะเป็นใบแมงลักค่ะ ใบผักอีตู่ เก็บแล้ว ย่างลงมา เก็บใบอีตู่ว่าสิไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง มาเห็นผักบุ้งค่ะพี่น้อง อดบ่ได้ อดบ่ได้ เก็บ เก็บคือเก่า เก็บคือเก่า ผักบุ้งแม่เยาะ มีแต่ยอดงามๆ แหม ผักบุ้งนา ยอดไว้สวยอยู่ แม่ใหญ่ใหม่มักกินผักบุ้งค่ะ เก็บไปแล้วเราก็ไปล้างค่ะ ล้างให้สะอาด เอาล้างด้วยน้ำส้มสายชู นี่ยอดงามๆ ป๊าด พี่น้อง เก็บผักบุ้งไปกินกับแจ่วกันค่ะ นี่ละอาหารปลอดสารพิษ ของดี ของดีมีประโยชน์ค่ะ ฮือค่ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องลงมาซะแล้ว ในการเด็ดผักก็จะยากเด้ เอามือขวา เอาเข้าเน็กไว้ <laughs> เก็บผักมือหนึ่ง มือหนึ่งถือกล้องเด้บัดนี้ โอ้ย พี่น้อง ฝนตก ฝนตกมันเลยงามค่ะ ได้แล้วค่ะ ผักอีตู่ข่อยกองเอาเยาะอยู่ไสละบัดนี้ นี่ใบแมงลัก ไปแกงใส่หน่อไม้ ผักอีตู่ก็กิน ผักบุ้งเฮาก็ไปกินกับแจ่วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหักหน่อไม้ไปสักหน่อค่ะ ไปทำกินกลางวัน เอาหน่อกลางกอ มาหาหน่อไม้ไปแกงกินสวยกันค่ะพี่น้อง โอ้ มดก็มีบัดนี้ ได้แล้ว หน่อเดียวนี้ก็คุ้มแล้วค่ะ หน่อเดียวก็คุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปเก็บชะอมค่ะทุกคน ไปเก็บชะอมก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บชะอม มียอดไหมเนาะ ใส่แกงหน่อไม้ค่ะ มื้อนั้นเก็บไปแล้ว เก็บไปอันเจียวไข่ มีหน่อยๆ พี่น้อง พอได้กิน โอ้ นี่ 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 โอ้ย ปลาซิวยุบยิบยุบยิบอยู่ฝั่งนี่ ใช่ไหม น่าจะเป็นปลาซิวค่ะ เอาบักม่วง บักม่วงข่อยหลุดแล้วตัวนี้ นี่ มะม่วงหงไข่เธอหลุดแล้ว หลุดแล้ว ซ้ำมะม่วงบ่ย่างมาเบิ่ง บักม่วงสีแดงนะแม่พี่น้อง แล้วสุกแล้ว เอาชะอมใส่ถุงนี่ไปพอดี นี่ค่ะ มะม่วงหงไข่เธอ ต้นนี่ละ ต้นข้างหลังนี่ละ เราก็ได้แก้เมื่อย กินได้เลย นี่ เดี๋ยวกินสดๆ ให้ดูเลยนะคะ เพราะว่ามะม่วงเราปลอดสารนะคะ บ่ได้ฉีดหยูกฉีดยาหยังค่ะพี่น้อง เอา แก่นฮอดสิป่ง สิออกหน่อแล้วพี่น้อง ดู โฟกัสตรงไหนเนาะ จะมีหน่อออกแล้ว เดี๋ยวปอกก่อนค่ะ ถ้าได้ล้างข้างนอกนี่ แม่ใหญ่ใหม่จะกินสีแดงๆ ของลูกมันเนี่ย ผิวเปลือกมันเนี่ย เพราะว่าสารสีแดงเขาก็มีประโยชน์ ในการช่วยเตือนความจำ เขาบ่ค่อยได้กินเด้สีแดง นี่ค่ะ หวานอมเปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวเอาเม็ดโยนถิ่มไว้แถวนี่ล่ะให้มันเกิด เดี๋ยวให้เม็ดมันเกิด โอ้ย มีแฮง เดี๋ยวโยนไว้ใต้ต้น ข่อยไปล้างมือก่อน โอ้ย ตกน้ำ ตกน้ำพี่น้อง ก้ม ก้ม โอ้ย เปียกเบิด ก้มไอ้นั่นแหม ก้มล้างมือ ตกเลย มื่นต้นหญ้าลงไปในห้วย <laughs> โอ้ย แม่ใหญ่ใหม่เนาะ นี่ละ เขาเอิ้นว่าเฒ่าแล้ว เบรกก็บ่อยู่แหม มื่นทะแลทะแลลงไปเลยแหม โอ้ เดี๋ยวค่ะ ปั้นออกก่อน ใส่มันละถุงเท้าอะ เปียกแล้ว เดี๋ยวจะต้องไปขุดดินก่อนกลับบ้านอีกค่ะ เอาดินลูกรังไปอีกหกกระแป๋ง เอาไปปลูก ทำเป็นโคก ยังไม่เสร็จค่ะ ว่าจะเสร็จเมื่อวานก็กลับไปบ้านเหนื่อยหลับ นอนหลับเลย เพลีย สู้ขนาดไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกท่าน โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ